ครับผม ตอนนี้กำลังขุดโคกโคกหนองนาครับทำโคกหนองนาโมเดลแมคโครกำลังขุดครับ เฮ็ดเพื่อว่าใกล้ใกล้จะเกษียณแล้วสิมีหมอง มีหมองเอ่อ มีหมองพักผ่อนครับแต่ว่า ปลูกลูกข้องครับข้อง น้องครับน้อง อันนี้พักปลูกต้นไม้ชนิดหนึ่ง ปลูกต้นไม้อีกชนิดหนึ่งปลูกขึ้นมาต้นละสูงขึ้นครับ สามพันสองพันสองพันสองพัน มองนี่เป็นเนินครับเป็นเนินหัวใจครับมองนี่ครับ นี่คืองามครับนี่ คืองาม เนินหัวใจครับเป็นรูปหัวใจครับ มองเป็นรูปหัวใจ เป็นรูปหัวใจในหน้าหน้าครับโคกหนองนาโมเดลครับ โคกหนองนาโมเดลตอนนี้ก็จะปลูกต้นไม้ครับนี่ปลูกต้นไม้งามๆครับ มันเชื่อมต่อกับน้องที่เห็นมาแล้วครับนี่ นี่น้องน้องส้มอีกน้องหนึ่ง แล้วก็มีมาอีก เชื่อมต่อกับน้องนี่อีกครับ นี่น้องหนึ่งนะครับนี่ มันจะเป็นสามสี่น้องต่อกัน แล้วก็จะมาเชื่อมนี้ครับนี่ เชื่อมจากนี้ลงมานี้ มาเชื่อมที่น้องนี่นี่มาเบิ่งน้องนี่ครับนี่ นี่น้องเนี่ยก็มาเชื่อมที่นี้นี่ นี่อีกน้องหนึ่งครับนี่ มีมีที่ ที่ที่เก็บกักน้ำก็มีเนินก็มีคลองเชื่อมเชื่อมกันต่อทั้งสี่น้องนี่ สี่ห้าน้องจะเชื่อมกันหมดครับโดย เป็นคลองไส้ไก่เชื่อมไปนี่ครับ โคกหนองนาโมเดลครับขอบคุณครับขอบคุณครับ